อ้าวปอนสวัสดีนั่งด้วยได้ไหม
นั่งสิมา โอ้ย ฉันละเพลียจิต
เป็นไรอ่ะหน้าเศร้า
เปล่าหรอกก็พอดีเห็นข่าวในอินเทอร์เน็ตเมื่อวานอ่ะ บอกว่าสังคมไทยปัจจุบันเนี้ยวัยรุ่นส่วนใหญ่เกินครึ่งอ่ะ ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันได้หากตนได้มีประโยชน์ด้วยเธอคิดว่าไงเหรอ
ไหนไหนดูหน่อย
เนี่ย
อืมใช่ใช่เขาว่างั้นแหละ พอโดนว่าเขาหน่อยก็บอกว่าเดี๋ยวนี้สังคมอ่ะมันอยู่ยากต้องหาประโยชน์ส่ง ต้องหาประโยชน์เข้าตัวเองอ่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วในอนาคตอ่ะประเทศไทยจะไม่เป็นเมืองเถื่อนอยู่เหรอ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เราอ่ะต้องฝึกต้องปลูกจิตสำนึกตั้งแต่เด็กๆคือเราก็ถือโอกาสสิบาสตอนที่ช่วงเราไปเข้าค่ายแล้วก็ นำความรู้ที่เรามีอยู่เกี่ยวกับการคอร์รัปชันอ่ะไปอบรมให้น้องๆดีไหม
ดีดีดีไปไป
ถนนว่างเปล่าไม่มีใคร ผู้คนจากหายฉันยืนเดียวดายฉันมองขึ้นไปฟ้าเลือนหายสายลมหยุดพัดฉันไม่เข้าใจ ตื่นขึ้นมาเจอกับความจริงที่เหมือนกันจะวันนี้หรือคืนไหนผู้ร้ายมันในฝัน อยู่เพียงคนเดียวอยู่อย่างนี้ไม่มีใคร คือฝันร้ายท่ามกลางคนมากมาย โอ้